มาถึงคำถามที่กวนส้นตีนบ้าง
อืม
เพื่อนมองว่าเป็นเด็กโข่งไหม
ชอบล้อว่าแบบเอ้ยแบบเราอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rawangtang
Rawangtang วันนี้ขอรับบทเป็นผู้สัมภาษณ์เป็นพิธีกร
พิธีกร
พิธีกรละหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์
อืม เรียนปริญญาตรีใบที่สองนะคะในคณะสัตวแพทย์ค่ะ
ปริญญาตรี ใช่ ทำไมถึงมาตัดสินใจเรียน เพราะว่าตอนนี้เท่ากับบัฟเนี่ยมีปริญญาตรีทั้งหมดสองใบด้วยกันนะทุกคน
แต่ว่ายังไม่ได้อีกใบยังไม่ได้
อีกใบนึงยังไม่ได้กำลังกำลัง
โอเคคือคือใบแรกเราเรียน
วิศวะ
วิศวะนะคะไฟฟ้าเครื่องกลการผลิตที่มอเกษตรค่ะ
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ได้ใบกวแล้วจ้า ได้ใบประกอบวิชาชีพแล้วด้วย ไอคนที่ทำวิศวะเนี่ยยังไม่มีเลย
<laughs> มันไม่ต้องใช้ก็ได้ไง
ใช่
เออ
เรามาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามกันเลยดีกว่า
อืม
ก็คือเริ่มที่คำถามแรก ทำไมถึงตัดสินใจเรียนอีกรอบ แล้วทำไมถึงไม่เลือกเรียนวิศวะต่อ แบบเรียนวิศวะปอโทต่ออะทุกคนอืม
อืม อืมอืม คืออันนี้จะเป็นคำถามที่แบบโดนถามบ่อยมากใครรู้ว่าเรามาเรียนต่ออีกรอบ
อืม
ก็อืมคือเพื่อนเราเนี่ยก็เรียนปอโทเยอะคือเราก็เหมือนมานั่งคิดว่าเราอยากเรียนจริงเหรอมานั่งคิดว่าอยากเรียนอะไรก็คิดว่ายังอยากเรียนสัตวแพทย์อยู่อืมก็เลยตัดสินใจว่าเออมาเรียนสัตวแพทย์ดีกว่า
อืม เพราะว่าบัฟอยากเข้าสัตตะมาตั้งแต่แรกด้วยแหละทุกคน
ก็แบบอยากเรียน ใช่ใช่อ่ะจะจบที่ตรงนี้ก่อนอืม
คำถามต่อไป ต้องสอบใหม่หมดเลยหรือเปล่า
คำถาม ใช่ค่ะเราต้องสอบใหม่หมดเลยมันก็เหมือนกันที่ยื่นสมัครเข้าเรียนปกติเราเข้าไปเรียนด้วยการยื่นคะแนนกสพทนะคะ
อืม
ก็คือจะสอบเก้าวิชาสามัญแล้วก็สอบกสพทความถนัดแพทย์
คำถามต่อไป
อืม
นอกจากใจรักสัตว์แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมที่ทำให้ตัดสินใจเรียนสัตวแพทย์
ก็ไม่น่ามีเหตุผลอื่นละมั้งคือเราอ่ะก็ชอบสัตว์ใช่ไหมแล้วที่เราอยากมาเรียนสัตวแพทย์อ่ะคืออยากช่วยเหลือสัตว์อ่ะอยากแบบรักษาสัตว์อะไรเงี้ย
อืมอืม
อย่างบางคนจบวิศวะไปอยากเป็นเชฟก็ไปเรียนทำอาหารต่อนึกออกปะเออแล้วคือเราเลยคิดว่าถ้าเราอยากรักษาสัตว์ได้อยากเป็นสัตวแพทย์ก็ไปเรียนสัตวแพทย์ต่อเราคิดว่ามันก็เหมือนกันกับการที่เราอยากทำอะไรเราไปเรียนด้านนั้นอืมเพื่อที่เราจะมีใบ
ไปทำ
cert มีความสามารถในการที่ทำสิ่งนั้นได้แค่นั้น
เออ เอาจริงๆอ่ะมันบางอย่างมันไม่ต้องมีเหตุผลขนาดนั้นอ่ะ มันแค่เราอยากอ่ะ
อืม
แค่รู้ความต้องการของตัวเองอ่ะก็ดีแล้วอ่ะ
อ่าใช่อืมอืม
เราอ่ะมาเรียนวิศวะเรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบหรือเปล่า
จริงๆแล้วก็ไม่รู้ <laughs> คือที่เรามาเรียนวิศวะเพราะเราชอบฟิสิกส์กับเลข
เราเรียนวิศวะเพราะเราชอบแค่เลขเว้ย แต่เราไม่อยากไปบัญชี ซึ่งพอมาทำงานวิศวะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่จะบอกว่าตอนเรียนมันสนุกนะทุกคนหนูไหมเหนื่อยดูเหรอ ไม่ไม่คือตอนตอนเรียนมันก็มีแบบมันก็ต้องมีวิชาที่สนุกอะแคแคมหนุกไหม
ไม่ ไม่ ไม่เลย
คือเรา อะคืองี้คืองี้อันนี้อันเดี๋ยวเราจะพูดถึงคำถามที่เราโดนคนถามมาบ่อยเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ซิ่วไปตั้งแต่ตอนนั้นอะพูดตรงๆตอนมหกตอนนั้นอะคือด้วยความที่เป็นเด็กมหกอะแล้วเข้าใจนะเว้ยคือมันกดดันมากคือเพื่อนรอบตัวเราแบบมีที่เรียนกันหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเพื่อนอะมักจะแบบสอบตรงยื่นแอดนู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมแต่ว่าเราอะเราเข้ามาด้วยรอบ
เออเออใช่
admission ซึ่งก็คือเป็นรอบสุดท้ายที่แบบ
หลังจากนี้มันไม่มีแล้วอะ
ใช่เราก็ไม่โทษใครนะคะโทษตัวเองที่ไม่อ่านหนังสือ คือถ้าเทียบกับคนอื่นคืออ่านน้อยแหละอ่านน้อยมากแล้วมันก็มันก็เหนื่อยด้วยอะไรหลายๆอย่างอืมแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเราอ่ะไม่ชอบเคมีเลยแบบของแสลงอ่ะแบบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเออแล้วก็ชอบเลขกับฟิสิกส์นะคะก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนแบบวิศวะตอนช่วงปีหนึ่งอ่ะก็มีคนถามว่าแบบเออซิ่วไหมอะไรเงี้ยแต่คือเราก็ก็มีนะเพื่อนรอบตัวที่แบบซิ่วไปแต่คือตอนเราเรียนอ่ะปีหนึ่งมันดันเป็นวิชาแคลคูลัสอ่ะแล้วเราชอบเว้ย
เหมือนกัน
คือมันสนุกมากเลยอ่ะทุกคนมัน
มันยังเป็นพื้นฐานไงทุกคน มันยังไม่เข้าสู่วิชาภาค
อืม คืออาจจะเป็นเราที่ไม่ได้แบบมองอนาคตอันไกลเออนั่นแหละก็เหมือนแบบใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเข้าใจปะคือปัจจุบันมีความสุขก็พอแล้วก็เรียนต่อเพราะว่าเกรดโอเคก็เลยรู้สึกว่าเรียนได้นะเออแล้วก็เออก็สนุกนะแล้วยิ่งไปเจอแบบวิชา
อ่าเข้าใจ ทำได้นี่
drawing อะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยสนุกนะอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบว่าเรียนมาเรื่อยๆเพราะว่าก็รู้สึกตอนนั้นอะก็รู้สึกว่าก็ชอบวิชาที่เราเรียนอืม
สภาพแวดล้อมมันโอเคด้วยแหละ แบบเพื่อนๆทุกคนก็ดีพากันไปเรียน
ใช่เพื่อนดีอะไรเงี้ยเออใช่อืมเพื่อนดีด้วย
เออ มันก็เลยทำให้อาจจะอยากอยู่ต่อมากขึ้น
ใช่ก็เลยแบบไม่อยากไป
ลองมาเจอวิชาตอนปีสี่ปีสามมาอยู่ตอนปีหนึ่งดิ ซิลตั้งแต่แรกจ้าบอกเลย
เรียบร้อย ก็เลยไม่ได้ซิ่วนั่นเองอืม
อืม ทุกอย่างมันสามารถทำตามความฝันได้ไม่มีกำหนดอายุหรอกทุกคน
ใช่
คำถามต่อไปก็คือ
อืม
เจอเพื่อนครั้งแรกวางตัวยังไง มีปัญหาในการเข้าสังคมไหม เออต้องบอกก่อนว่าอายุที่ต่างกันเนี่ยต่างกันประมาณเจ็ดปี
อ่ะ อืม ใช่คือตอนเนี้ยเราต่างกับน้องปีหนึ่งเจ็ดปีถ้าแบบปีหนึ่งตามเกณฑ์มาตรฐานนะ
อืม
เออก็เราเข้าไปแบบปกติเลยไม่ได้เข้าไปวางตัวเป็นพี่นะอะไรเงี้ย
ไม่ได้ represent ตัวเองว่าแบบฉันเป็นรุ่นพี่อืม
เออใช่ไม่ ใช่คือเราเข้าไปแล้วก็แบบเอ้ยหวัดดีชื่ออะไรหรออะไรเงี้ยคุยกันเหมือนเพื่อนปกติแต่ว่าจุดพีคที่ทำให้แบบว่ามันไม่อยากเรียกว่าความแตกเลยเพราะว่าเราอะไม่ได้ตั้งใจจะโกหกอยู่แล้วแค่แบบว่าคือถ้าถามเราก็ตอบไงแต่ว่าถ้าไม่ถามอะ
อืม เออเออ ก็ไม่ได้บอก
ก็เข้าใจป่ะเพราะว่ามันไม่ได้มี topic ที่อยู่ดีจะพูดขึ้นมาว่าแบบเอ้ยเราแบบไอ้นี่นะคือ
มันคงแปลกอ่ะ
ใช่คือถ้ามันไม่มีใครถามก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเออ
ใช่ใช่
ก็เลยไม่ได้แบบออกตัวแรงตั้งแต่แรกก็คือก็เข้าไปเป็นแบบเป็นปีหนึ่งธรรมดาทีนี้คือวันรับน้องอ่ะเราไปก็ไปรับน้องเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าไม่เข้าร่วมกิจกรรมเราก็จะไม่มีเพื่อนถูกปะเออเราก็เลยเข้าไปรับน้องแล้วก็มีปีโตกว่าก็ถามว่าเอ้ยในนี้มีคนซิ่วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบอ๋อ
อืม อืม เออ
คือเรามาเรียนปอตรีอีกรอบอะไรอย่างนี้อืมคือตอนที่ทุกคนรู้เขาก็ตกใจนะก็ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันก็ค่อนข้างห่างกันมากอืมแต่ว่าทุกคนก็โอเคแต่พอเขารู้บางคนก็เรียกพี่แต่ว่าอย่างเพื่อนเราเนี้ยที่แบบมารู้ทีหลังก็เรียกเพื่อนคือเหมือนเราอะเข้าไปอยากได้เพื่อนอะไม่ได้อยากได้รุ่นน้องไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเกรงว่าเอ้ยแบบโตกว่าก็เลยใช้ความเป็นเพื่อนเข้าไป
อืม อืม รุ่นน้อง พอทุกคนว่ารู้ว่าเป็นรุ่นพี่มันก็ไม่ทันแล้วไง
ใช่เพราะว่ามันก็จะเป็นเพื่อนไปแล้วนั่นนี่เออแบบทุกคนก็รู้หมดแล้วว่าตอนนี้เราอายุยี่สิบห้านะคะก็คือเรียนจบมาแล้วสามปีอืม
ใช่ จบมาแล้วสามปีแล้วก็มาเรียนปีหนึ่งตอนที่ปีที่สาม
ใช่
อืม
ก็คือสรุปแล้วก็ไม่มีปัญหาด้านการเข้าสังคมนะคะ
น้องๆทุกคนอย่าคิดว่าวัยยี่สิบห้าแล้วจะโตนะคะ สมองอะเท่ากัน
<laughs> จริงมาก
เพิ่มขึ้นมีแค่ตัวเลขกับหน้าที่เหี่ยวลง
ใช่ ก็ความจริงแล้ววุฒิภาวะเราไม่ต่างกันเท่าไหร่
คำถามต่อไป
อืม
คิดยังไงกับการรับน้องทั้งที่แก่กว่ารุ่นพี่
คือเราคิดว่าการรับน้องอ่ะเหมือนเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ไปเจอเพื่อนในคณะเนาะเหมือนเราหาเพื่อนจากตรงนี้อ่ะก่อนหน้านี้มันก็ออนไลน์มาเนาะแต่ว่าตอนที่เรามาเรียนมันดันเป็น
อืม
onsite พอดีก็คือ
โชคดีตรงนี้แหละ
ซึ่งเราโอเคนะโอเคที่จะโอเคที่จะทำตามเออทำตามกฎระเบียบอะแล้วก็ถ้าจะให้นับก็คือเหมือนเขาก็เป็นรุ่นพี่ในคณะสัตวะเนกอะปะ
ทำตามประเพณีเขา ที่เขาเรียนมาก่อนไม่ได้นับอายุ
ใช่ ซึ่ง ใช่ก็ถ้านับความรู้อะเขาก็ต้องเป็นรุ่นพี่เราถูกไหมเพราะว่า
อืม
เราก็มาจากแบบ
จ๋องจ๋องมาก่อนเลย
เราแบบเป็นจ่องปีหนึ่งอ่ะนึกออกปะ <laughs> เออก็เลยรู้สึกว่าโอเคกับการเข้าร่วมกิจกรรมของมหาลัย
อ่ะแล้วบับเรียกรุ่นพี่ว่าพี่ไหม
รุ่นพี่ตอนแรกอ่ะเรามีเรียกนะไม่รู้จะแนะนำตัวยังไงก็เลยเรียกพี่ไปก่อนแต่เหมือนตอนหลังอ่ะทุกคนก็รู้อ่ะว่าแบบเออแบบอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยทุกคนก็เรียกเราพี่บางคนก็คุยแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยอืม
อืม ก็ดีนะทุกคน
ก็โอเคแต่ว่ากระซิบบอกก่อนว่าเราแก่กว่าปีหก
<laughs> มาถึงคำถามที่กวนส้นตีนบ้าง
อืม
เพื่อนมองว่าเป็นเด็กโข่งไหม
เด็กโขงเด็กโขงคืออะไร
เด็กโข่งก็คือเด็กที่กลับมาเรียนซ้ำชั้นอีกรอบ
อ๋อไม่เชิงว่าแบบบูลลี่จริงจังขนาดนั้น
อืม
คือมัน feel แบบว่าชอบล้อว่าแบบเอ้ยแบบเราอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยแบบ
อุ๊ยแรงนะ
เออมันใช่มันชอบล้ออายุเราแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสไงคือมันก็แบบขำๆอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่ะคำถามต่อไปก็คือ วิธีเติมไฟแบบว่าคือเรียนมาแล้วสี่ปีอะทุกคน
อืม
พอมันหยุดไปแล้วอะสองปีอะแล้วบัฟมาแบบสอบแล้วเข้าใหม่ในปีที่สามอะ
อืม อืม
ไฟในการเรียนอะมันหมดแล้ว
อืมอืมอืม
บัฟเติมไฟในการเรียนยังไง
ต้องพูดถึงก่อนว่าตอนแรกเราทำงานมาสองปีใช่ไหม
อืม
บริษัทอะมันก็เป็นบริษัทใหญ่ใช่ไหมที่แบบ
ใครๆก็อยากเข้า
ใช่แล้วก็เข้ายากนี้
อืม
คนอาจจะแบบเสียดายแทนว่าแบบเอ้ยทำไมไม่อยู่ต่ออะไรเงี้ยมันมันนั่งคิดกับตัวเองว่ามันมีสิ่งที่อยากทำมากกว่าการที่แบบเออทำงานอยู่ที่จุดนั้น
เสียดายอืม อืม
อืมนั่นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ตัดสินใจมาเรียนแล้วก็ถ้าถามว่าเติมไฟยังไงใช่ไหม คือ <laughs> จุดไฟมาขี่ไม่ใช่
มันต้องหาตัวเองให้เจอ
ใช่เราว่าต้องหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำให้เจอก่อนแล้วพอรู้ว่าอยากทำอะไรแล้วเราก็จะหาวิธีจนกว่าที่เราจะได้สิ่งนั้นมาเองด้วยตัวเองอืม
ใช่
มันก็คือการเติมไฟ
เรารู้ความอยากของเรา
อ่ะ
เราอยากเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อุ้ยแต่ก็ต้องบอกก่อนนะทุกคนอันนี้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืม
จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้โอ้โหเก่งอะไรขนาดนั้นแบบสอบครั้งเดียวได้ก็ไม่ใช่จริงๆแล้วเราสอบมาสองปีนะคะก็คือปีแรกที่สอบอ่ะอ่านหนังสือเยอะมากอ่านทุกวันมีเวลาว่างก็อ่านอ่านแบบเช้าจุดดึกแล้วก็ตื่นมาก็อ่านหนังสือแบบวนๆๆอย่างเงี้ยปีนั้นน่ะเก่งข้อสอบคณิตอะผิดพลาดไปนิดนึงช่วงที่เราไปสอบมันดันเป็นช่วงที่เขาเปลี่ยนแนวข้อสอบคือมันเปลี่ยนแนวข้อสอบแบบที่ว่าเราทำโจทย์คณิตไปสามเล่มอะไม่มีเรื่องนั้นอะอยู่ในโจทย์ที่เราทำ
อืม
ก็เลยไม่ติดนะคะเพราะว่าเราใช้ยื่นกสพเหมือนกันแต่ว่าขาดคะแนนคณิตไปสามคะแนนมั้งแบบขั้นต่ำ
หูเสียดายมาก
ขั้นต่ำคณิตมันคือสามสิบใช่ไหมแต่ว่าเหมือนเราน่าจะได้แบบยี่สิบเจ็ดเออแต่ว่าถ้าถามถึงคะแนนรวมอะคะแนนรวมอะคือถึงยื่นสัตวแพทย์ได้
อ๋อ แต่ไม่ถึงขั้นต่ำที่รับสมัคร
อืม ใช่คะแนนรวมเราได้ห้าสิบจุดอะไรสักอย่างอะแต่ว่าเกณฑ์ขั้นต่ำอะเราไม่ถึง
ก็เลยสมัครไม่ได้
ซึ่ง มันจะมีคะแนนออกมาใช่ไหมว่ามอนี้คะแนนสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ของปีนั้นเราดูคะแนนต่ำสุดก็คือของมอขอนแก่นคือสามสิบซึ่งแบบทุกคนมันสะเทือนใจมากเพราะว่าเราได้ห้าสิบแต่ว่าเราไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำคณิต
อืมอืม เออเข้าใจ
เออตอนนั้นก็แบบเออก็รู้สึกเสียใจทุกคนคือแบบว่าอยากบอกว่าเสียใจได้แต่ว่า
ต้อง move on
แต่ต้อง move on นะเอออย่าอย่าแบบอย่าจมนานคือเราเราก็แบบเสียใจแต่ว่าเราก็ต้องไปต่อคือไม่ติดตอนนั้นมันก็เสียใจแหละมันก็ร้องไห้ได้แต่ว่าก็เราสอบปีหน้าก็อ่านใหม่เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วไงเข้าใจปะอืม
อืม เออเพื่อที่จะได้ทำตามความฝันต่อ
เพราะถ้าเราหยุดอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นมาอีกแล้วอืมซึ่งก็คือปีล่าสุดที่เราสอบเข้ามาสอบใหม่อีกรอบนึงแต่ว่าปีนี้อ่านน้อยกว่าปีที่แล้วมากปีที่แล้ว
เออมันก็จบอะ
feel แบบกดดันตัวเองด้วยมั้งเหมือนพอมันกดดันตัวเองมากๆมันเครียดอะในห้องสอบมันคิดแบบหัวมันตื้ออะไรเงี้ยอืมแล้วพอมาปีนี้ก็เลยแบบอ่านน้อยลงชิลมากขึ้นอืมเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนื้อหาที่อ่านสอบอะไม่ได้สำคัญเท่าสติในห้องสอบเลย
อืม
<laughs> จริงๆต่อให้แบบอ่านมาเยอะแค่ไหนแต่ถ้าสมมติว่าแบบสติหลุดในห้องสอบก็คือไปเลยเพราะงั้นก็ก็อ่านเยอะก็ดีแล้วเพื่อที่แบบเป็นเนื้อหาในหัวแต่ว่าเราก็
พักผ่อนให้เพียงพอ
ต้องแบบใช่ทำใจให้สบายตอนเข้าห้องสอบอ่ะก็คือทำให้เต็มที่ที่สุดอย่ากดดันตัวเองมากจนแบบเข้าไปในห้องสอบแล้วตื้ออะไรเงี้ย
ซึ่งมันยากทุกคนเข้าใจ
เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเคยเป็นอืม
มันยาก อืม
เออแล้วก็ผ่านมาเหมือนกันนะคะ
ที่จริงอ่ะ คนที่ถือคติเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องแบบเรียนปริญญาตรีใบที่สองอะไรนะคนที่สอบใบแรกอ่ะ
เออ ทุกคน
เออ
อืม
ก็คือทำตามนี้ได้หมด
แบบ อ่าสรุปแล้วปีล่าสุดนี้ใช่ไหมแล้วก็ยื่นคะแนนกสพรเข้ามาด้วยคะแนน ห้าสิบห้าจุด กว่าๆอะไรสักอย่างเดี๋ยวถ้าหารูปได้จะแบบจะแปะไว้ให้นะคะอืมถามเลย
สภาพแวดล้อมของเพื่อนอะระหว่างเพื่อนวิศวะกับเพื่อนสัตตะต่างกันไหม
อืม อืม ต่างนะเพราะว่า วิทย์วะเรามีแต่ผู้ชาย <laughs> ที่เรารู้สึกว่ามันต่างคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าแบบโควิดหรือเปล่าเลยทำให้กิจกรรมมันน้อยลงแต่ว่า
อ๋อ
เรารู้สึกว่ารับน้องวิทย์วะดูยิ่งใหญ่กว่าของวิทย์วะมันน่าจะเป็นเพราะว่าคนเยอะด้วยแหละ
ใช่ใช่
เออสัตวแพทย์มีแบบร้อยห้าสิบคนแต่ว่าวิทย์วะโอ้โห
โอ้โหมีเป็นพัน
มันหลายภาคเออใช่แล้วมันก็เลยแบบ ทีนี้ฐานกิจกรรมมันก็เลยเยอะมันก็เลยแบบว่าเดินโอ้โหหลายวันเลยอะใช่ปะ
ใช่ แล้วด้วยความวิศวะมันจะรับแบบให้วิ่งเงี้ย
เออเออเออแบบ
ให้วิ่งตามจำนวนรุ่น
แต่ว่าสัตวแพทย์ไม่มีงั้นก็คือ soft หวานกว่าเยอะเอออย่างวิทย์วะเราก็จะมีแยก
เออ
G ใช่ไหมมีปาร์ตี้ใน
อืม
G ที่แบบพาไปกินเหล้าอะไรเงี้ย
เออ
แต่ของสัตวะก็ไม่มีเพราะว่ามันร้อยห้าสิบคนอ่ะมันก็คงจะแบบแยกเป็นอันนั้นก็ไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
คนมันน้อยเออ อืมมันเลยจับกลุ่มกันเป็นก้อน
ใช
คือ่สัตตะเราว่ามันเหมือนภาคหนึ่งของวิศวะ
อ่าใช่เพราะว่าแบบร้อยห้าสิบคนอืมนั่นแหละก็เลยอาจจะแบบว่ารับน้องไม่เยอะเท่าวิทย์วะ
ใช่ อืม
อืม
ก็สำหรับใครสนใจในการเรียนต่อก็อย่าหยุดทำตามความฝัน
ถ้าเกิดว่าใครที่มีความพอที่จะสามารถทำตามความฝันตัวเองได้หรือแบบรู้ความต้องการของตัวเองนะคะหรือแบบพ่อแม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ก็อยากให้ทุกคนแบบทำตามสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะคือเราอ่ะ อืม แบบอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นด้วย
อยู่กับความต้องการของตัวเองก็พอ
ใช่ เอาแบบที่เราอยากทำเป็นหลักให้เราถามตัวเองว่าความฝันเราอ่ะคืออะไรอยากทำอะไร
อืม ซึ่งเราว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
อืมแล้วก็ต้องลงมือทำนะคะ ก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ ขอให้ทำตามความฝันตัวเองได้ถึงฝั่งฝัน
ใช่
ซึ่งเราก็ต้องต่อสู้ไปอีกหกปีนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้คะแนน midterm ออกแล้วก็ก็ตกมีนยับ แต่ก็สู้ต่อไป <laughs> เขากระซิบว่าเด็กเจนนี้หัวไวมาก หัวไวแบบเรียนปุ๊บ รู้เรื่องเลย ส่วนเราคือ ทวนสิบรอบก็ยังไม่จำอะ
มันอยู่ที่ว่าเด็กเจนนี้หรือว่าคณะบัฟมันมีแต่คนโหดๆนึกออกไหมสัตตะมันเข้ายาก
เหมือนอยู่ เหมือนอยู่แต่กับปีศาจพูดจริงวิศวะคือ แค่นี้เลย อันนี้คือแบบเพื่อนน่ากลัวมากเพื่อนน่ากลัวมากจริงรู้สึกแบบเป็นจุดด่างพร้อยของคณะแต่ว่าเราก็จะบากบั่นฝ่าฟันเรียนให้จบหกปีนะคะ
อืม เราก็จะบากบั่นในการทำงานที่เราไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือเปล่า
ในการ ในการ ไม่ในการจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อ๋อใช่
เราจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ใช่ใช่ใช่เราจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังจดจำไว้นะทุกคน
จำหน้าเราไว้
New Bubble ระหว่างทาง
แล้ว แย่อะมีนามสกุลด้วย
ถ้าไม่ตามตอนนี้จะตามตอนไหน
ใช่ไหมกดกด subscribe แล้วก็
เออดังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
รีบมาติดตามกันก่อนจะดังไม่มากกว่านี้
ใช่ จ้างรีวิวตอนนี้นี่คิดถูกๆนะ ดังขึ้นมาจ้างแพงไม่รู้ด้วย
จริงทุกคนเฮ้ยคลิปนี้มันมีสาระเกินไปเปล่า
เนี่ยติงตองไงแล้วเนี่ย
มีสาระ
อ่ะ ทุกคนจบไปกันแล้วกับการเป็นพิธีกรและ
อืม ผู้ถูกสัมภาษณ์นะคะ
อ่าใช่
ไม่รู้ว่าที่พูดไปวันนี้มันจะครบหรือยัง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เออโอเค
ใช่ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่
ใช่สำหรับวันนี้ก็สาระจุกๆไปเลย
ใช่
จุกเกิน โอเค ก็เดี๋ยวไว้ไปพักสมองก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พอเราไปละค่ะ บ๊ายบาย